คนิคเคล็ดลับการทำธุรกิจที่ไม่เคยมีใครบอกคุณนะคะ ครูพิกุลนะคะ จะแบ่งปันให้นะคะ วันนี้ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจนะคะ หรือทำกิจการงานในด้านไหนนะคะ เป็นผู้ประกอบการหรือดำเนินธุรกิจยังไงก็ตาม ครูพิกุลอยากบอกว่า ถ้ามีธุรกิจแบบเดียวกัน แนวเดียวกันเกิดขึ้น ให้คุณรู้สึกดีใจ แล้วก็ขอบคุณที่มีธุรกิจแนวเดียวกันกับเรา กระจายเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย เพราะอะไรล่ะคะ เพราะมันเป็นการที่ทำให้การตลาดในอาชีพของเราขยายเพิ่มมากขึ้น เขามาช่วยทำให้ธุรกิจของเราเป็นที่รู้จักของเพื่อนมนุษย์นะคะ mindset ที่มีความคิดว่าไม่ดี มีความคิดว่าเป็นคู่แข่ง มีความคิดว่าเขาจะมาแย่งลูกค้า เอา mindset นี้นะคะ ทิ้งลงถังขยะไปได้แล้วค่ะ เพราะอะไรล่ะคะ ธุรกิจแนวเดียวกันเกิดขึ้นเยอะๆ ยิ่งดีค่ะ เราจะได้แข่งกับตัวเราเองในการที่ลุกขึ้นมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาให้เป็นหนึ่งเดียวที่เป็นเวอร์ชั่นของเราที่ไม่มีใครเหมือน